สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเซียนธุรกิจทาง Nation TV หมายเลข 22 ครับ ทุกวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นที่เราจะพาคนเนี่ยที่มีความฝัน อยากจะประกอบหรือเริ่มต้นธุรกิจของตนเอง มาพูดคุยกับเซียนในด้านต่างๆ วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแฟรนไชส์ เราเห็นแฟรนไชส์ในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาก แต่คำถามหนึ่งก็คือว่า เอ๊ะทำไมแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยเนี่ยน้อยเหลือเกิน Dreamer ของเราในวันนี้นะครับคุณแนทครับ คุณแนทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแนทเป็นเจ้าของร้านมิสเตอร์เปาซาลาเปาและขนมจีบที่นี่อร่อยมาก
ค่ะ
เล่าจุดเริ่มต้นให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะก็มิสเตอร์ปานะคะมีจุดเริ่มต้นมาจากตั้งแต่รุ่นคุณแม่คือคุณแม่เนี่ยทำมาเป็นระยะเวลามา18
ครับ
ปีแล้วเดิมเนี่ยเปิดร้านอยู่ที่แถวประชาชื่น
ครับ
ทีนี้ก็ เริ่มมีคนมารับไปขายเรื่อยๆตอนนี้ก็เลยทำขายส่งอย่างเดียวมา12 ปีแล้วค่ะ
ก็คือตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ลาดพร้าว
ใช่ค่ะย้ายไปอยู่ที่ลาดพร้าว
อ๋อแล้วเราก็ขายเป็นซาลาเปาที่พร้อมนึ่ง คนก็จะมาซื้อไปแล้วก็ไปนึ่งขายเอง
อ๋อนึ่งเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ลูกค้าเอาไปอุ่นขายได้เลยค่ะ
นึ่งเสร็จแล้วด้วย ครับ อ๋อซึ่งคุณแนทก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดไหนๆเราก็มีคนที่มาซื้อเราอยู่แล้วทำไมเราไม่ เคลื่อนตัวเองให้กลายเป็นแฟรนไชส์เซอร์ใช่ไหมครับหมายถึงว่าเป็นคนที่สร้างแฟรนไชส์เลย
ค่ะ คือแค่อยากรู้ว่าในเมื่อเรามีคนรับไปขายแล้วเงี้ยค่ะแล้วมันแตกต่างกับการทำแฟรนไชส์ไหมแล้วก็เราสามารถทำแฟรนไชส์ได้ไหม
ครับ ครับ โอ้โหพอดีเลยเพราะวันนี้เซียนนะครับที่คุณแนทกับผมเนี่ยจะมาร่วมพูดคุยอาจารย์พีรพงศ์
ค่ะ ค่ะ
แกเนี่ยเป็นอาจารย์สอนทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งมหาวิทยาลัยมหิดลรวมจนถึงมหาวิทยาลัยศรีปทุมและต้องบอกว่าคนเนี่ยกูรูแฟรนไชส์ตัวจริงเลย
ค่ะ ค่ะ
เราไปพูดคุยกับอาจารย์ดีกว่าครับเชิญเลยครับคุณแนทครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณแนทเราก็มาพบกับกูรูแฟรนไชส์ดร.พีรพงศ์ครับดร.สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับอย่างเช่นเคสของคุณแนทเนี่ยมิสเตอร์เปาเนี่ยเขา ก่อนหน้านี้มีร้านแล้วพอเขาหยุดทำร้านเพราะว่าเขาเริ่มเห็นโอกาสที่ขายเป็นขายส่งทำขายส่งมา10 กว่าปีแล้วอาจารย์ เขาอยากจะทำแฟรนไชส์ อาจารย์มองอย่างนี้ว่ายังไงว่ามีโอกาสไหมครับ
คือกระบวนการของแฟรนไชส์เนี่ยคุณฟิลคุณแดนคือเราต้องเข้าใจก่อนว่า รูปแบบของธุรกิจ ในปัจจุบันกับในสมัยก่อนที่เราทำการตลาดเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง ในสมัยก่อนเนี่ยคนที่มีเขาเรียกว่าควบคุมช่องทางการจัดจำหน่ายคือโรงงาน เวลาเราทำธุรกิจเกิดขายดีเราก็จะไปขยายโรงงาน เพื่อจะทำให้เพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็ส่งสินค้าเป็นช่องทางตลาด แต่ระบบแฟรนไชส์มันจะเป็นลักษณะของ เราเรียกว่าธุรกิจค้าปลีกซึ่งธุรกิจค้าปลีกเนี่ยมันจะมีวิธีการคิดอีกแบบคือเขาไม่ได้มองว่าผู้ผลิต เป็นผู้ที่ทรงอำนาจแต่คนที่มีอำนาจในช่องทางการจัดจำหน่ายจริงๆคือคนค้าปลีกคือร้านค้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำการตลาดก่อนที่จะไปถึงแฟรนไชส์เนี่ยเราต้องมาเข้าใจก่อนซะก่อนว่า ถ้าเราทำเราต้องทำในเชิงของ shop marketing หรือว่าการทำการตลาดในตัวร้านค้า ไม่ใช่ไปทำบน Product Marketing
อ๋อแล้วอย่างเคสของคุณนะถ้าเขาอยากจะดันไปทำแฟรนไชส์จริงๆต้องเริ่มยังไงครับอาจารย์ที่
เริ่มต้น
shop marketing เนี่ยต้องเริ่มยังไงดี
โอเค สิ่งแรกของกระบวนการของแฟรนไชส์มันต้องเริ่มต้นตรงที่เรามองภาพของการออกแบบ ธุรกิจซะก่อน คำว่า business design หรือออกแบบธุรกิจคนก็จะถามว่าเอาแล้วอย่างคุณแนทจะต้องออกแบบอะไรบ้างอาจารย์ก็แยกเลยนะ
ครับ
เมื่อกี้เรานั่งคุยกันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะต้องออกแบบคือคำว่า business concept หรือแนวคิดทางธุรกิจมันต้องชัดเจนซะก่อน คุณกำลังทำร้าน เพื่ออะไร อย่าบอกว่าเพื่อขายซาลาเปานะ <laughs> มันต้องนั่งนึกกลับเหมือนกันว่าคนมากินซาลาเปาทำไม ใช่ไหมคนมากินซาลาเปาทำไมเขามานั่งที่ร้านคุณ
ครับ
กินกาแฟเพื่อจะเจอเพื่อน มันมีบางอย่างที่เป็นคุณค่าอยู่เบื้องหลังของสิ่งที่เรากำลังทำคนกินซาลาเปาของคุณแน่ปึ๊บปึ๊บผมว่านะดีไม่ดีไอ้คนซื้อกินลูกเดียว
เรามองแค่สินค้าไม่ได้ละ
อีก 3-4 กล่องนั่นน่ะฝากเขา
อืมคือหมายถึงแนทต้องหาจุดยืน
จุดยืนให้มันได้ถือไหมว่าทำไม
ค่ะ
คนถึงกินซาลาเปา
ครับ
ทำไมกินซาลาเปาตอนเช้า หรือว่าบางช่วงเราเรียกอาหารที่เป็น กลุ่มพวกซาลาเปาขนมจีบปาท่องโก๋หรือแม้กระทั่งโจ๊กนะ
ครับ
เราเรียกมันว่า light meal นะ light meal หรือว่าเราเรียกมันไม่ใช่เป็น จานหลัก
ครับ
ภาษาไทยเรียกอาหารจานหลัก
ค่ะ
มันเป็นอาหารที่เติมเต็ม มันต้องแยกด้วยว่าอาหารมันมีหลายลักษณะ
ครับ
งั้นถ้ามันไม่ใช่จานหลักมันเป็นแค่อาหารเติมเต็ม ทำไมคนต้องกินอาหารเติมเต็ม ไม่กินอาหารจานหลักพูดง่ายๆคือทำไมคนไม่กินข้าวแกงทำไมมากินซาลาเปา
ทำไมมากินซาลาเปาอ้าวอาจารย์แต่ว่าถ้าพูดตรงๆในตลาดตอนนี้เนี่ยก็มีแบรนด์ซาลาเปาแบรนด์หนึ่งที่ก็มีสาขาเต็มไปหมดมีแบรนด์ขนมจีบติ่มซำอีกแบรนด์หนึ่งที่ก็มีสาขาเต็มไปหมด
ใช่ใช่ลูกศิษย์ผมหมดนะอันนั้นนะ <laughs> แล้วยังไงต่อคุณเปีย
อ้าวแล้วไอ้สองแบรนด์นี้เขาขายบรรยากาศเหมือนกันเหรอครับเขาขาย
ถูกต้องมันขายคนละมุมกัน
ครับ
ที่คุณเห็นอีกตัวหนึ่งมีข้าวแกง
ครับ
คุณเห็นอีกตัวเป็นร้าน ซึ่งคุณเข้าไปนั่งแล้วคุณนัดเพื่อนได้
ครับ
คุณอาจจะเป็นร้านของ Family เหมือนกันผมยกตัวอย่างถ้าเราไม่เอาซาลาเปาเราจะได้พูดชื่อได้ง่ายนะ
ครับ
อย่างกรณีของกาแฟ
ครับ
บางกาแฟมันเป็นกาแฟของคนทำงานกาแฟบางกาแฟเป็นของ Family กาแฟบางกาแฟเป็นของนักเดินทาง
ครับ
ถูกไหมนี่คือมันไม่ใช่แค่กาแฟไงเพราะฉะนั้นซาลาเปามันก็มี
ครับ
อาจจะเรียกว่า segment หรือว่าอาจจะมี concept ผมนั่งคุยกับคุณแนทคุณแนทจะพูดถึงว่าซาลาเปาของคุณนั้นสามารถทดแทน
มื้ออาหาร
หนึ่งมือได้
ก็คือที่ในความตั้งใจในการออกแบบโลโก้อะค่ะที่ตั้งใจออกแบบมาให้มันเป็นรูปซาลาเปาเป็นเชฟเพราะว่าตั้งใจว่าในอนาคตมันจะไม่ได้เป็นแค่ซาลาเปาจะเป็นเหมือนพัฒนาไส้ให้เป็นอาหารได้เลย
ครับ
นี่เห็นไหม
เป็น
อันนี้นอกจาก business concept แล้วแยกคุณแนทคุย
ครับ
นอกจาก business concept แล้วคุณวางดีๆคุณจะได้ product concept คือตัวแนวคิดตัวสินค้า
ครับ
งั้นซาลาเปาที่ออกแบบแล้วมีหัวเชฟ มีหมวกเชฟเนี่ย
ครับ
มันจะกลายเป็น one meal in one เปาของเขา
ก็คือหนึ่งมื้อกินเปาลูกเดียวอิ่มเลยทั้งมื้อเลย
มันทดแทนกันได้อันนี้คือคอนเซปต์ที่ต้องวางเพราะเมื่อเราได้ product concept brand concept มันจะเกิด
ครับ
เห็นไหมครับผู้ชมฟังถึงตอนนี้จะเริ่มเชื่อมกันได้แล้วนะครับแต่ในธุรกิจแต่ธุรกิจมันต้องวิเคราะห์นะ
ครับ
เพราะงั้นไอ้ซาลาเปาหัวเชฟเนี่ยมันจะกลายเป็น Product เด่นมีความแตกต่างจากซาลาเปาตัวอื่น
ครับ
วันที่คุณฟิลคิดอยากจะกินซาลาเปาหัวเชฟก็จะนึกถึง มิสเปา
อ๋อเห็นแล้วนึกถึงทันทีเลย
นึกทันทีใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็รู้ว่ามิสเปาเนี่ยเอาไว้กินตอน
หิวเต็มมื้อเลยเต็มมื้อหามื้อเที่ยงมื้อเย็นมื้อเช้าต้องแต่ว่าคนไทยนี่เรากำลังจะเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคเลยหรือเปล่าครับแบบนี้เพราะจากแต่ก่อนคนกินข้าวแกงให้มากินซาลาเปาแทน
เราหิว ไหมชัดเจนใช่ไหม ไม่ สิ่งที่เรากำลังทำคือเราตอบสนองคนที่มีความต้องการอยู่แล้ว มนุษย์มีความต้องการอยู่เสมอเพียงแต่มันเปลี่ยนรูปแบบ มันมีคนหลายคนที่ไม่อยากกินข้าว
ครับ
เช่นเวลาไม่พอ ลดความอ้วนใช่ไหมมีอะไรอีก สารพัด
ครับ
นะครับหรือว่ากินกับเพื่อนมันไม่สะดวก
เบื่อ
ต้องใส่จานใส่กล่องไม่เอาไอเนี่ยคว้าเป็น finger เขาเรียก finger เปา
finger food finger เปา
เราเรียก finger เปาเลยก็ได้นะเป็นเปาที่จับได้ในมือเดียวแล้วไม่มือไม่เปื้อนเพราะคุณออกแบบ
ครับ
packaging ที่คุมมันไว้อันนี้คือคอนเซปต์
อ๋อค่ะ
แต่สิ่งที่ตามมาอีกตัวหนึ่งก่อนที่จะแปลงทุกอย่างให้เข้าระบบแฟรนไชส์คือคุณต้องดีไซน์ รูปแบบของร้านค้าหรือว่า outlet outlet คือจุดจำหน่าย
ครับ
จุดจำหน่ายเนี่ยอาจจะเป็นร้านขนาดใหญ่จนกระทั่งถึงรถเข็น
ครับ
หรือ corner ทำได้หมดงั้นไอ้ shop design หรือว่า shop concept จะเป็นสุดท้ายสุดของการออกแบบธุรกิจ ก่อนจะเข้าสู่แฟรนไชส์คุณเฟียว
คุณแนทเนี่ยยังไม่มีหน้าร้าน ถ้าเมื่อกี้อย่างเคสที่อาจารย์บอกว่าการพัฒนาแฟรนไชส์เนี่ยต้องดูที่ shop marketing คือการพัฒนาร้านเป็นหลัก คุณแนทควรจะต้องมีเริ่มต้นที่หน้าร้านก่อนอย่างนี้เหรอครับอาจารย์
ใช่ครับคุณฟิลคือเคสลักษณะนี้ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะทำให้ SME หรือว่า เราน่าจะเรียกว่าคนค้าคนขายอ่ะ
ครับ
บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ทำมาจนกระทั่งส่งลูกเรียนปริญญาโทได้นะอย่างนั้นแต่ ลูกจะกลับมาต่อธุรกิจตัวเองเนี่ยทำอย่างไร
อืมใช่
ใช่ไหมอย่างซาลาเปาคุณแม่คุณแนทก็ปั้นมือ
ลูก
ลูกๆเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งขายดีสงสัยมือเคล็ด ซึ่งรายการนี้ออกไปแล้วอาจจะขายดีมากนะปั้นไม่ทันนี่คุณต้องกลับมานั่งคิดใหม่ว่าโอเคถ้าหากว่าเราจะเริ่มต้น จำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องมีร้านเพราะร้านคือตัวที่ใกล้ลูกค้ามากที่สุดร้านคือตัวที่จะออกแบบกระบวนการให้บริการ คำพูดคำนี้คือหมายความว่าร้านไม่ใช่มีหน้าที่ขายซาลาเปาอย่างเดียว
ค่ะ
มันอาจจะให้เป็นที่นั่ง ที่รับประทานหรืออะไรบางอย่างที่เราจะออกแบบซึ่งในแต่ละธุรกิจไม่เหมือนกัน
เป็นต้นแบบ ก่อนจะเกิดแฟรนไชส์ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกแล้วคือกระบวนการคนที่จะทำแฟรนไชส์ได้คนจะถามอาจารย์อยู่เยอะมาก คนที่น่าสนใจ นอกจากมีแบรนด์ มีตรายี่ห้อมี Product ที่ดีแล้วอาจารย์ก็จะถามคนที่น่าสนใจจะมีแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกคือคนที่เริ่มสร้างต้นแบบ1สาขา มีอยู่สาขาเดียวจะขายดีมากเลยมาถามอาจารย์แฟรนไชส์อาจารย์ก็จะบอกว่า อยู่ไปทำ3สาขาก่อน
ค่ะ
คุณต้องไปทำให้ได้สัก3สาขาก่อนอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่2คืออาจจะมีสัก2หรือ3สาขาแล้ว กลุ่มนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าคุณมีระบบการปฏิบัติการออกแบบหน้าร้านการทำงานของมันหรือยังถ้าไม่มีคุณลองไปเขียนมาดูซิว่าหน้าร้านคุณต้องทำอะไร1 2 3
ครับ พนักงานคนนี้เข้ามาต้องพูดว่าอะไรต้องรับยังไงต้องยื่นเมนูให้ยังไง
ใช่ใช่ ใช่คุณลองเขียนดูซิ
อืม
ครับ
เป็นคู่มือถ้าคุณเปิดร้านต่อไปคุณสามารถเอาคู่มือไปสอนคนอื่นได้ในร้าน กลุ่มที่3คือกลุ่มที่อาจจะมี 3-4 สาขา
ครับ
มีแมนนวลอยู่แล้วแต่ก็จะถามว่า บริษัทคุณมีทีมงานไหมส่วนใหญ่มักจะตอบจะเสร็จกลุ่มที่3เนี่ยคือจะบอกว่าที่บริษัทผมมีคน2คน คือมีสามีกับภรรยา2คนนะอาจารย์บอกว่าถ้างั้นคุณอย่าเพิ่งทำแฟรนไชส์คุณต้องสร้างทีมงานที่พอจะช่วยเหลือสาขาต่างๆได้ก่อน
ครับ
กระบวนการของการทำธุรกิจเป็นสาขากับทำสาขาเดียว รูปแบบการทำงานแตกต่างกันราวฟ้าดิน
ยังไงครับ
คือกระบวนการของธุรกิจที่เป็นสาขาเดียวเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างงานมันจะกองอยู่ในตัวร้านตั้งแต่ผลิต รวมไปถึงจัดการ การเงินบัญชีอยู่ในตัวของมันเอง
ครับ
หรือมี 2-3 สาขาก็ส่วนใหญ่จะเป็นช่วยๆกันทำ
ค่ะ
แต่พอเป็นรูปแบบของสาขาเนี่ยมันจะต้องมีทีมงาน เขาเรียกว่าสำนักงานใหญ่
ครับ
คนในงานสำนักงานใหญ่ก็จะมีหน้าที่ไปช่วยเหลือสาขา ตัวสาขาก็จะทำให้งานไม่เหมือนสำนักงานใหญ่แล้ว ตัวสำนักงานใหญ่อาจจะมีสาขาของตัวเองอยู่ในตัวนะครับแต่วิธีการของการทำงานเนี่ยเราจะออกแบบให้สาขาทำงานให้น้อยที่สุด งานบัญชีต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งงานผลิตใหญ่ๆมันกลับมากองที่สำนักงานใหญ่ ตัวสาขาจะทำงานแค่บริการลูกค้าเป็นหลัก นี่เขาเรียกว่าระบบสาขา
ครับ
นะฮะมันอาจจะซับซ้อนนิดหนึ่งแต่ถ้าคนเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการก็จะเข้าใจใน concept ว่าธุรกิจสาขางั้นคน3กลุ่มตรงเนี้ย ยังไม่พร้อมที่จะทำแฟรนไชส์มันก็ตอบคำถามเมื่อกี้นี่ว่าคุณแนทควรจะเริ่มอะไรหนึ่งคือสร้างร้านต้นแบบขึ้นมาก่อนเราเรียกว่า prototype นั้นการออกแบบ business concept product concept อะไรต่างๆที่เมื่อกี้ตอนแรกที่เราพูดถึงเนี่ยมันจะมาต้องมาต่อก็คือการสร้าง ระบบงาน ภาษาแฟรนไชส์เราเรียกว่า systematic
ครับ
คือ เขาเรียกว่า systematic management คือเราต้องบริหารจัดการให้เป็นรูปแบบให้ได้ คุณฟีอย่าเพิ่งถาม
ได้ครับ
ผมอาจารย์ต่อนิดหนึ่งคือ ธรรมชาติของคนกลุ่มพวกนี้นะ คุณแนทเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่จะทำแฟรนไชส์เนี่ยเขามักจะเป็นนักการตลาดที่เก่ง นักการตลาดที่เก่งที่หมายถึงตรงนี้เนี่ยจะเป็น product marketing คือการตลาดบนสินค้าการตลาดบนสินค้าคืออะไรคุณฟิล
คืออะไรครับ
เคยเรียน 4P ไหม
Product Price Place Promotion
<laughs> นั่นแหละอันนั้นเราเขาเรียกว่า product marketing
ครับ
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับแฟรนไชส์หรือ retail marketing retail marketing มันจะว่า merchandise business format service design โอ้นี้ต้องเรียนเป็นคอร์สนะแต่เอาเป็นว่า กระบวนการไอ้ 4P ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแค่เริ่มต้น
ของแฟรนไชส์นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง
แค่เริ่มต้นคนที่จะสร้างแฟรนไชส์ต้องเข้า step ที่2 คือเข้าไปขั้นที่2คือต้องรู้จักออกแบบกระบวนการทำงานหรือ
ครับ
systematic management ที่ว่า อย่างเมื่อกี้เรื่องของการออกแบบสาขา เช้าขึ้นมาต้องทำอะไรบ้างจนกระทั่งปิดร้านต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ฝ่าย production ต้องทำอะไรคุณแม่ปั้นคนเดียวไม่ได้แล้ว มันต้องสอนคนอื่นทำด้วย
ครับ
แล้วคนจะต้องมีทำงานกี่คนอันนี้คือ systematic
ครับ
นักการตลาดมักจะตายตอนเป็นนักระบบ
อืม
ส่วนใหญ่สร้างแบรนด์ซะยกใหญ่เลยนะแต่พอลงทำจริงๆควบคุมคุณภาพไม่ได้เห็นไหมนี่คือข้อผิดพลาดที่คุณแนทเป็นกังวลว่าพอทำแฟรนไชส์ปุ๊บแล้วคุมคุณภาพไม่ได้เพราะคุณสร้างแต่ marketing แต่ไม่ได้สร้าง ระบบงาน
เพราะเมื่อกี้คนกลุ่มที่3ที่เมื่อกี้อาจารย์ถามเนี่ยว่าคุณมีทีมงานแล้วหรือยังหน้าที่ทีมงานกลุ่มนี้แหละคือการไปควบคุมดูคุณภาพของแฟรนไชส์ด้วย
โอ้คุณฟิลเร็วมากเนี่ยนี่คือการต่อวิธีคิด
ครับ
มีอีกขั้นหนึ่งคุณฟิล
อะไรครับ
คือเราจะต้องเมื่อขายแฟรนไชส์แล้วคุณจะต้องรู้จักวิธีการบริหารความสัมพันธ์
ครับ
แฟรนไชส์เป็นกระบวนการที่แบ่ง ผลประโยชน์
ครับ
ความสัมพันธ์ของเรากับแฟรนไชส์ซีเหรอคะ
ถูกต้องแต่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างของการแบ่งผลประโยชน์นะ
ครับ
แสดงว่าไม่ใช่ว่าคุณไปเอาใจแฟรนไชส์ซะอย่างดีเลยนะแฟรนไชส์ไปไหนก็กระเตงเข้ากระเอวไปด้วยไม่ใช่นะแต่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ระหว่างกันคุณช่วยเขา เขาจ่ายผลประโยชน์กลับมา ธุรกิจแฟรนไชส์ถ้าคุณไม่สามารถสร้างประโยชน์กลับมาต่อเนื่องได้
ครับ
ตัวแฟรนไชส์ซอร์จะแห้งตาย นั้นความสัมพันธ์ของการบริหารงานของระบบแฟรนไชส์จะเป็นขั้นสูงสุด
ครับ
ที่คุณจะต้องเรียนรู้เห็นไหมไม่ง่ายแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหอาจารย์ฟังแล้ว เขาเรียกมหาความยากเลยนะผมคงทำไม่ได้ดิฉันคงทำไม่ได้ไม่ใช่ อาจารย์มักจะพูดอยู่ว่าก่อนคุณสร้างเครื่องบินใช่ไหมคุณต้องสร้างอะไรได้ก่อน
เครื่องร่อน
<laughs> ก่อนเครื่องร่อนต้องมาต่อไหลเรื่องแต่อาจารย์บอกว่าเริ่มต้นของมนุษย์คือสร้างจักรยาน ถึงแม้ที่เวลาคุณบอกมาว่าจะสร้างแฟรนไชส์ก็เหมือนคุณบอกคุณจะสร้างเครื่องบินเดี๋ยวมาดูก่อนจักรยานมันทำยังไงขึ้นมาไล่เรื่อยๆเมื่อไหร่คุณเข้าใจ concept จักรยานคุณจะเข้าใจ concept เครื่องบิน ฟังดูเหมือนปรัชญานะแต่นี่คือเรื่องจริงของการทำงาน
งั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณแนทกลับไปคุณแนทก็ต้องเริ่มจาก 1 ร้าน แล้วถ้าเกิดตาม process อาจารย์มาเป็น 3 ร้าน พอได้ 3 ร้านเมื่อไหร่อย่าลืมมานะครับ Business Coach and Consulting ใช่ไหมครับ มาคุยกับอาจารย์ได้
มานั่งคุยกัน
<laughs> ได้ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณแนทด้วยนะครับวันนี้